มาครับพี่น้องความหวังของหมู่บ้านเลย รอบไงเฮา <laughs> เบิ่ง ยามสองหลังได้แต่ปลากระเดือดน้อย นี่ครับผมหลังสุดท้ายแล้วเป็นรอบไง อ๋อ ไปรุ่นพร้อมกันพี่น้อง สิมีตัวบ่ ความหวังสุดท้ายแล้ว เป็นยังไงเนาะ คือเงียบแท้พี่น้อง เงียบแท้เป็นไงเนาะ คนน่ะ จังส่งเงียบแท้ ความหวังของหมู่บ้านเลย รอบไงเฮา เดี๋ยวปลากระเดือด เห็นแต่ปลากระเดือดบ่อนพี่น้อง นี่เด้อ สิได้ หยังลำ เหลียวแรงบ่พี่น้อง มีแต่ปลากระเดือดน้อยแท้ โอ้ ปลาปลาสลิดพี่น้อง โอ้ ปลาสลิด อู้ ตะเว้นก็เริ่มสิตกดินแล้วเราต้องทำเวลาเด้ โอ้มึงพี่น้อง <laughs> มีแต่ปลาสลิดน้อยอ้อยต้อย นั่นนี่ นั่นน่ะ โอ้นั่นน่ะ เห็นปะ โอ้ มาใส่ปลาขวาก็ได้แต่ปลาสลิดน้อยแต่ปะเนี่ย นั่นเห็นปะ ปลาสลิดน้อยไอ้ต้อย โอ้ มาครับหนุ่มหน่อยห้ามไปขออนุญาต เอาปลาปลดออกก่อนนะครับพี่น้อง นี่คำก่อน